ครับเราลองมาเทียบดูนะครับเนี่ยลักษณะพระไม่ได้ใช้นะครับกับ พระที่บอกว่าสึกสึกนะครับ เราต้องจำพุทธลักษณะนะครับ ต่างๆพุทธศิลป์นะครับ ให้แม่น นะ นะครับ ดู จุดต่างๆความเป็นธรรมชาติริ้วจีวรมือนะครับเนี่ยหักข้อมือมาเลยนะ แนวระนาบ ริ้วจีวรนะครับนมหน้าอกขาเป็นสัน นิ้วเท้าครับ ตรงนี้นะ จีวรชายจีวรอันเส้นล่างนะเนี่ยเกิดจากการงัดนะครับเนี่ยแล้วก็เนื้อเกินนะครับเกิดจากการปิ้น เนี่ยความแห้งเก่าเราพิจารณารอยตัดก้านชนวนนะครับเนี่ยรอยตัดก้านชนวน กับพระไม่ได้ใช้เหมือนกันครับกับพระที่ทำให้สึกมันคนละเรื่องกันนะเนี่ยท่านดูนะครับ ก็ยังเห็นรูปร่างเขา